ดังในแบบอีตูนคือดังแบบเลว
อืม
infinity ที่สุดของขยะมารวมอยู่ในตัวมึงทุกอย่างค่ะ
ตูก็แบบจุกไปที่อกตูนรู้สึกเสียใจมากตรงที่ตูนอะทำให้แฟนคลับตูนอะเสียไปจากมือเข้าใจไหมอยากให้เปิดใจเข็ดนะเข็ดมาก
I will get my drink on tonight. I'ma get it. If you're not in the mood right now, honey, don't kill my my vibe. Take each other.
จ้าเอ๋สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาแต่งหน้ากันดีกว่าเย้มีของเล่นเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ตูนอยากทำมากคืออ่านคอมเมนต์ที่เคยด่าเราอีดอกว้าวนะ
ว้าว
เพราะว่าอะไรรู้ปะกูเป็นคนที่ไม่ชอบอ่านอะไรพวกนี้อยู่แล้ว
เออ
มึงเราจะรับไม่ได้
ใช่มันหดหูใจไง
มันโหดสุดจิตใจแต่ว่ามันคือความจริงมันคือ
เออ
fact มันคือเรื่องจริงเพราะฉะนั้นเราต้องยอมรับมันให้ได้เพราะฉะนั้นลุควันนี้เราจะแต่งเป็นแบบไอกราฟิกแบบว่าจินตลีลามลึกไตลอมลึกตะยูปุกกุ๊กกูนะคะส่วนผมวันนี้ได้พี่ฟ้ามาทำผมเนี่ยก็จะเป็นทรงเอเลี่ยนเลย
อยู่แล้ว
ทำได้ใช่ไหมฟ้า
ทำได้
มันไม่ยากเนาะแต่ว่าเราจะมารีวิวของวันนี้คือหลายสิ่งหลายอย่างมากภารกิจเราวันนี้เราจะใช้ by Melolops ค่ะ ปอเมอร์เย้ Melolops เนี่ยก็เป็นเครื่องสำอางจากอเมริกานะคะตูก็ pre-order มาอีกแล้วจริงๆคือช่วงเนี้ยคือบล็อกเกอร์ฝรั่งอ่ะเขาทำแบบ liner กราฟิกกันเยอะมากซึ่งเราก็ไม่ อยากทำด้วย หรือไงจริงๆเรามีอะไรแบบนี้เว้ยเป็นแบบเหมือน Fenty Beauty แต่ตูรู้สึกว่ามันก็แบบ เข้าใจปะก็เลยไปหามาได้มาเป็น by Melolops นะคะมารีวิวเป็นคอลเลคชันแรกก่อนคอลเลคชันแรกเนี่ยเขาจะเป็นรุ่นอันนี้นี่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 ชื่อรุ่นว่า Radioactive ค่ะโอ้โห สีสันจัดจ้านมากนะคะมาเป็น packaging แบบนี้เลยตูก็สั่งมาเป็น bundle นะคะ Eyeshadow Palette ไม่ใช่เป็นสี paint นะเท่มากทุกคนมันเป็นแบบ Radioactive เนี่ยเหมือนแปลว่ากัมมันตรังสีสีเวอร์ปะ
เวอร์มาก
มัวค่ะใช้
มึงคนเดียว
เอลี่แบค โคบ้าค่ะใช้แน่นอน
ส่วนอันนี้เป็นแบบว่าอายไลเนอร์คือวิธีการใช้เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะคะจริงๆในเว็บเนี่ยเขามีมาสองคอลเลคชันสองคอลเลคชันนะคอลเลคชันเนี้ยเขาเป็น collaboration กับพวกบล็อกเกอร์ฝรั่งอันนี้ชื่อคอลเลคชันว่า Cut Creaser คือบล็อกเกอร์คนนี้เขาชื่อ Cut Creaser ค่ะเขาเลยทำ packaging มาเป็นแบบอะไรรู้ปะแบบ comic สมัยก่อนดูสิเท่มากตัวฝาก็จะเป็นแบบสายฟ้าสายฟ้าแบบนี้นะคะอ่ะอ่ะอ่ะอีกอันนึงที่ตูซื้อมาเป็น brush set นะคะนี่เป็นแปรงทั้งหมดสี่อันเป็นแปรงสำหรับที่เราจะทำอายไลเนอร์กราฟิกได้นี่อุ๊ยแปรงแหลมมากคือเหมาะกับแบบมาเรามาทำแบบอย่างนี้มากเลยอะ ต่างๆ อุ้ยจะเป็นไหมวะ เดี๋ยวขอแอบบอกราคานิดนึง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทสำหรับ palette ตัวนี้นะคะ ตัวของ Cut Creaser ที่เป็นแบบสีตาเนี่ย หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ บาทได้มาทั้งหมด แปด สี ส่วนแปรงเนี่ยมีทั้งหมด สี่ อัน เก้าร้อยหกสิบ บาท บวกกับค่าส่งต่างๆ อีกก็โดนไปทั้งหมด สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาท ถือว่าแบบคุ้มค่าอยู่
ฟิลฟิล
นี่แปรงเมียมาให้ทั้งหมด สี่ อัน ให้ดูยากแหละเพราะกล้องไม่โฟกัส น่าจะต้องเก็บตังค์ไปซื้อกล้องใหม่ดีกว่า เก็บตังค์ซื้อเครื่องสำอางนะ <laughs> หยอก อ่ะเริ่ม มึงแล้วไงต่ออ่ะ
เขียนเส้นก่อนปะ
เขียนเส้นก่อนเหรอ เราเริ่มจากใช้เป็นแบบดินสอง่ายๆว่าไกด์ไว้ก่อนแล้วกัน อ่ะวิธีการใช้ของเขาของเขานะคะเมลลอเอ้ยเมลลอบเนี่ยคือเราเอาแปรงมา แล้วก็เราเอาพู่กันนะคะ จุ่มน้ำอย่างนี้ แล้วเราก็ถูไปตรงอันนี้เขาเลย ครั้งแรกเหมือนกันนะทุกคนลุ้นเอา มันเป็นจริงๆด้วย อุ้ยสีชัดมาก สีชัดเลย สีเลิศยากอะกี่ชั่วโมงเนี่ย วันเนี้ย
เจ็ด
เจ็ดเลยเหรอ
อืม
เออมันก็สวยนะทุกคน คือเส้นมันก็แบบคมมากเพราะว่าอยู่ที่พู่กันด้วย แต่ว่าเส้นก็แบบสวยมากๆเลย หลายๆคนคงรู้ว่าตูนโดนด่าเยอะมาก วันนี้เดี๋ยวตูนจะมาแบบฟังคำด่าละกัน เออ แล้วก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์มันเป็นอะไรยังไง เริ่มเลยน้องสาว
คอมเมนต์แรกเนาะ
อืม
กล้าเทียบตัวเองกับเลดี้กาก้าเนาะอีตีนอีขยะเปียก
เออเอาจริงๆคือพูดก่อน ไม่ได้ไปเทียบกับใครทั้งนั้น เราเป็น feel อะไรรู้ไหม แฟนคลับ เป็น feel แฟนคลับ เราก็อยากจะเป็นคนนู้นเป็นคนนี้
ใช
เข้าใจไหมว่าเหมือนแบบตอนเด็กๆอ่ะเราเล่นจองอ่ะหนูเป็นคนนี้หนูเป็นคนนี้อะไรเงี้ยมึงกระเทยทุกคนมีความฝันหมด
่
แล้วฝันมันไม่ผิด มันเป็นความฝันของเรา เออ แต่ต้องบอกว่าเหตุการณ์นะตอนนั้นนะที่ที่ที่ผ่านมา มันก็ผิดจริงแหละส่วนหนึ่ง แต่อีกส่วนหนึ่งตูก็รู้สึกว่าตูไม่ผิด แต่บางบางทีอ่ะเราอาจจะมองเข้าข้างตัวเองมากจนเกินไปจนจนเราอ่ะเราต้องฟังคนคนอื่นพูดบ้างอืมเข็ดนะ เข็ดมาก อุ้ยอีดอกมันยากจังวะอีอายไลเนอร์เนี่ย
แต่ถ้าทำออกมาได้คือเก่งมากเลยนะสาวอายไลเนอร์เนี่ย
จริง โอ้โหสีสวยมาก จะว่าไปเขียนไปเขียนมาตูก็รู้สึกว่าแบบเนี้ยมันง่ายกว่าแบบอายไลเนอร์แบบที่มันเป็นเป็นน้ำมาเลยนะ เออง่ายกว่ามากเลยอะ
มีคนคอมเมนต์ว่า
ว่า
ที่สุดของขยะมารวมอยู่ในตัวมึงทุกอย่างค่ะอีขยะเปียกอีขยะรีไซเคิลไม่ได้
จะบอกว่าเลิศนะคำด่ามันนะจริงๆก็ต้องบอกว่าตอนนั้นที่ตู้ใช้คำเนี้ยเออคือมันก็มันก็ผิดจริงแหละให้ทำไงได้อะไม่รู้จะออกมาพูดยังไง แต่ถ้าทุกคนได้อ่านบทความบทความนั้นจริงๆอะบทความที่ตูนแชร์นะ เป็นบทความที่ดี อยากให้เปิดใจ
เปิด
แต่เขาอาจจะใช้คำเขาเขาใช้คำพาดหัวข่าวอะที่แรงมาก
อืมใช่
เขาใช้คำว่าขยะจริง ๆ คือเขาใช้คำนั้นจริง ๆ แต่ว่าสุดท้ายมันคือบทความที่ด่าและมาชมเว้ยมันมันมันเปิดที่แบบเหมือนตบหัวและลูบหลังอะเบาๆ แต่ตัวก็รู้แหละว่าคำว่าขยะมันไม่มันไม่ดีมันไม่เหมาะสมกับใครหรือเหมาะสมกับศิลปินทุกๆคนหรอก แต่สิ่งที่ตูนแชร์นะนะตูนรู้สึกว่าบทความนั้นมันดีจริงๆ และเจตนาตูนอะก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะด่าเลดี้กาก้าเลยสักนิดเดียว อืม
มีคนแก้ต่าง สาวเยอะด้วย
โอ้ก็ขอบขอบขอบคุณมากค่ะ คือตอนนั้นน่ะแฟนคลับที่เป็นแฟนคลับพี่อ่ะเขาก็ทักมาถามว่าจะไม่บอกให้สู้ๆนะแต่จะมาเป็นกำลังใจอยากถามว่าเหนื่อยไหมแบบเจอนู่นเจอนี่มาเยอะมากอะไรเงี้ยตูก็แบบจุกไปที่อกแบบว่าหุยสงสารแฟนคลับที่จะต้องแบบว่าคอยมา
อืม
protect เราตลอดเวลา เราก็เลยอยากจะเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิมมากๆๆๆๆๆอะไรเงี้ยตอนทุกณปัจจุบันนะทำอะไรก็คือคิดก่อนทำเยอะมากๆๆแล้ว นี่ฉันมันเป็นศิลปะศิลปินจริงๆเนี่ย อีเหี้ยตกใจเลย
ว้าว
ก็พอจะเป็น
อีกหนึ่งคอมเมนต์ที่แรงอยู่
ว่า
ดังในแบบอีตูนคือดังแบบเลว
อืม
infinity หาข้อดีไม่เจอกับแอคขยะนี้เลย ตัวจริงแก๊งนี้ไม่เหมือนในรูปเลยสักคนเว้นนิสา
เออ โอเค ไม่หมดในรูปสักคน
โคตร แรงไปปะ
ซึ่งบอกว่าตูนนะทำคอนเทนต์แต่งรูปตูนขอบคุณมากเหมือนคำชมว่าไม่เหมือนในรูปแสดงว่าเราทำไมแต่งรูปเก่ง
ประสบความสำเร็จนะ
เออ
ประสบความสำเร็จเหมือนคำชมไม่คิดว่ามันคือคำชมก็แต่เป็นยี่ตูนยกเว้นนิสาคนเดียวนิสาก็ไม่เหมือนยังอีกโอ๊ยคือจะบอกว่าเรื่องปลอมอ่ะตูนจะพูดให้นะตูนไม่ปลอมที่สุดแล้วแบบโคตรเป็นกันเองแบบสุดๆๆๆถ้าใครเป็นแฟนคลับตูนจะรู้เลยว่าแบบตูนแม่งเข้าไปทักทายเข้าไปถ่ายรูปด้วยทุกคนแล้วก็ดีใจที่ตัวเองอ่ะมีแฟนคลับดีใจจริงๆไม่เคยปลอมใส่ใครเลยแต่ถ้าเกิดทุกคนจะคิดว่าสิ่งที่ตูนเป็นตะโกนโวกเวกโวยวายหรือว่า friendly สุดๆเนี่ยแล้วแต่วิจารณญาณวิจารณญาณส่วนบุคคลแล้วล่ะค่ะตรงนี้
ซับน้ำตาลแบบ
ไม่ซับไม่ซับแม่หนูไม่ร้องหนูตั้งใจแล้วว่าจะทำคลิปนี้แบบไม่ไม่ร้องไห้และไม่หวั่นไหวต่อคำวิพากษ์วิจารณ์ทั้งหมดเพราะว่ามันผ่านมาแล้วแล้วเราก็ปรับปรุงตัวให้มันดีขึ้นแล้วในระดับหนึ่ง mindset ตูนเปลี่ยนไปเยอะมากอืม
คุณก๊อปทุกอย่างแบบนี้อย่ามาเป็นอินฟลูเอนเซอร์เลยค่ะ คนที่ไม่มีไอเดียอย่างคุณไม่เหมาะกับการยืนอยู่ในพื้นที่นี้
อืม
หยุดหาตังค์ด้วยวิธีแบบนี้เถอะค่ะ
จริงๆต้องบอกว่าลุคเลดี้กาเนี่ยเขาเขาเรียกว่าอะไรเดียเราทำตามใช่เพราะว่าเราทำไม respect เขาเราเคารพเขาเราเขาออกเพลงใหม่เราก็อยากแต่งตามเขาไม่แปลกส่วนเพลง Rain on Me หรือเพราะฉันเองที่ตุนทำนะคะคือต้องบอกว่าเป็นการถูกจ้างจากทาง Universal Music นะคะเหมือนแบบว่าเวลาที่ตุนทำเพลง parody หรือ cover เนี่ยจะเป็นการจ้างจากลูกค้าซึ่งเป็นการทำให้เป็น parody เพลงนั้นๆคือทั้งหมดมันเป็น process ของการจ้างหมดเลยเราก็ไม่ได้ว่าทำเพราะว่าอยากล้อเลียนแบบให้เพลงมันดูเสื่อมเสียเราก็ทำให้ทุกเพลงอะตลกขึ้นเราเป็นสาย entertainer เราอยากทำให้ทุกคนฟังเห็นผลงานเราแล้วดูยิ้มอันนี้คือเรื่องจริงอืมถือว่าเคลียร์
เคลียร์อันเนี้ยมึงไม่ใช่คนเก๋
ใช่
มึงไม่ใช่คน
อืม
fierce ค่ะอีดอก อย่ามั่น
อืม
แล้วมาบอกว่าเป็นคนพูดตรงแรง
อืม อืม
มึงไม่พูดเขาก็ไม่ได้ว่ามึงไม่มีปากหรอกค่ะ
อืมอืม
มึงไม่ใช่คนเก๋ มึงคนเหี้ย ขอโทษไปจนตายค่ะอีดอกรำคาญ
อืม อืมคือ ขอบอกก่อนว่า แล้วแต่คนจะมองว่าตูนเก๋หรือไม่เก๋นะคะ แต่ตูนก็จะพูดว่าตัวเองเก๋ เพราะว่าตูนรู้สึกว่าตูนเก๋ ทุกคนมีเป็นทุกคนเป็นคนตัวตนสามารถให้กำลังใจตัวเองได้ไม่ผิด
เป็น
เราจะบอกว่าวันนี้เราสวย วันนี้เราฉลาด เราจะเจองานที่ดี เราจะพบผู้ชายที่หล่อ มันเป็นการให้กำลังใจตัวเอง ถึงแม้ทุกคนรอบข้างจะไม่ให้กำลังใจตัวเอง เราต้องมั่นใจ ถ้าเราไม่มั่นใจ เราจะอยู่แบบหดๆนี่หรอ
เหมือนเราคิดบวกอ่ะ
เออ เป็นการ positive thinking
เออ ส่งพลังบวกให้ตัวเอง
ส่งพลังบวกให้ตัวเองมันเป็นสิ่งที่ดี แล้วตูจะแนะนำทุกคนว่าให้ทุกคนอะพูดกับตัวเองในมุมที่ดี อย่าคิดว่ามึงเราดำไม่สวย
เออ
เราไม่มีออร่า
เออ
มั่นใจ ถ้าเรามั่นใจทุกอย่างบุคลิกภาพ personality เราจะออกมาดูดี และมันคือเรื่องจริง อีกหนึ่งอย่าง fierce ไหม ลุคตูนอาจจะดู fierce แต่ตูนไม่ใช่คน fierce เลย เป็นคนโก๊ะโก๊ะจ่าป้านะโก๊ะเวอร์แม่ คือปล่อยใจสบายๆเวลาดูคลิปฉันอย่าคิดมากนะเออสนุกสนุก
สนุกสนุก
อุ้ยฉันทำได้ยายฟ้าดูลายเส้นฉันสิ
สวยนะ
สวยนะ
<laughs>
เขาบอกว่าติดตามพี่ตูนมาตลอดทุกช่องทางแต่พอมาเจอเรื่องแบบเนี้ยกด
อืม
unfollow เลยเพราะว่ารู้สึกไม่ดีแบบนั้นพี่พี่ตูนอยากจะบอกอะไรกับเขา
อืม อืมอืม ตูนรู้สึกเสียใจมาก ตรงที่ตูนอะทำให้แฟนคลับตูนอะเสียไปจากมือเข้าใจไหมก็อยากจะขอโทษนะคะ ขอโทษแฟนคลับที่เคยหายไป แล้วก็ทุกวันนี้ตูนก็พยายามมองตัวเองทุก ๆ ทางว่าสิ่งที่เสียไปเราจะทำไงให้ได้กลับมา หลาย ๆ อย่างตูนคิดหลาย ๆ รอบว่าจะให้มันเป็นยังไงสุดท้ายแล้ว ตูนไม่ได้มีพลังหรือเวทมนต์อะไร ถึงแม้แต่ถึงแม้ตัวตูนเนี่ยจะอยากเป็นแม่มดน้อยโดเรมีก็ตาม <laughs> แต่สุดท้ายตูนเชื่อว่าทุกคนจะเห็นสิ่งที่ตูนทำจริง ๆ ในสิ่งที่ตูนเป็น ขอบคุณค่ะ อุ้ยน่ารักอะทุกคน ดูดิเป็นเส้นแบบ น่ารักมาก อ่ะเดี๋ยวเราลงเป็นสีดำมาแบบว่าทำให้เส้นเขาดูชัดขึ้น
A few moments later.
อีอีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คือลุควันนี้ก็จะมีความเหมือนแบบชนเผ่าไตรบาเบาๆดูชุดสายระยงระยางอะไรพันกันหมด พูดถึงอันนี้ก่อนเครื่องสำอางชอบนะตูรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ไม่ตูไม่เคยเล่นดี แล้วก็สีเขาเขาชัดดี จริงๆอ่ะถ้าจะให้มันเห็นผลว่าว่าเป็นอายไลเนอร์ที่สวยอ่ะควรจะมีแปรงที่สวยด้วย ก็คือควรจะเป็นแปรงเล็กๆ แปรงอายไลเนอร์ส่วนใครที่จะไปซื้อก็ลองดูดีๆ เพราะว่าเหมือนสีอ่ะมันแอบมีซ้ำๆกลุ่มสำหรับคนที่มีปัญหาอยู่หลายๆอย่าง หรือว่าเจอปัญหาอย่างตูนก็ขอให้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เป็นเป็นกำลังใจให้กับทุกกำลังใจนะคะ ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะ อ่ะ ไปละ บ๊ายบายมา พูดผิด เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนค่ะ ทุกปัญหาของทุกๆคนไม่ใช่เป็นกำลังใจให้กับทุกกำลังใจ งงไอ้เบลเราบอกแล้วว่าโกะ
I will get my drink on tonight.
I'ma get. If you're not in the mood right now, then it don't kill my my vibe.